ครับนี่สวัสดีครับผมสถาพร มิวสิค Channel ครับตอนนี้ เราอยู่ท่าเรือหนองอึ่ง ครับผม
มาจากไหน
มามอไซค์
โอ้ยพนักงานดีเด่นตัวดิไปทีหลังจาก
อันนี้คือผู้โดยสารนะครับ ข้ามฟากจากอำเภอราษีไศลมายังท่าเรือหนองอึ่งนะครับ มีผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้มารอนะครับ ข้ามฟากไป อำเภอราษีไศลนะครับ ประมาณสัก 20-30 ท่านได้นะครับ นี่ครับตอนนี้คือ รับผู้โดยสารนะครับ จะข้ามฟากไปอำเภอราษีไศลแล้วนะครับ แต่ก็ต้องรอคิวนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสถาพร มิวสิค Channel นะครับ ช่อง YouTube นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม
โอ้คนไหนฝากว่าได้ถ่ายรูปไว้ยังไง
เรือลำนี้น่าจะรับผู้โดยสารได้ประมาณ 6 ท่านนะครับ
ถ่ายรูปไว้นี่ด้วย ไหลด้วย เรียกเก่าข่าว
มาอีกแล้วครับ1ลำนะครับเรือ
ลงมือครับ ขึ้นมาเลยครับ
ตอนนี้ผู้โดยสารก็จะ ลงเรือแล้วนะครับ ข้ามฟากนะครับไปยังอำเภอราษีไศลครับ
แถวละสี่ค่ะแถวละสี่
ลำนี้น่าจะบรรทุกได้เยอะนะครับ นี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมตามคิวนะครับสำหรับ ท่านที่จะเดินทางนะครับ ข้ามฟากไปยังอำเภอราษีไศลแล้วก็กลับมาที่ ท่าเรือบ้านหนองอึ่งนะครับ
มาอีกสองค่ะ สองคนได้อีกอยู่ค่ะไหนบ้างไหนบ้าง มาเลยมาเลย ได้อีกสอง สองพอดี เสื้ออยู่ข้างหลังเด้อ ใส่เสื้อนะ เอาเจ้าละใส่เสื้อ
เรือลำนี้นะครับ เป็นเรือที่ใหญ่ กว่าลำที่แล้วนะครับบรรทุกได้ 12 ท่านนะครับ ไปแล้วนะครับผมรอบนี้นะครับ